สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ชลิตค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชลิตนี่เป็นผู้ฝึกวิชามโนสัมผัสนะคะ วัดเขาไม้แดงของหลวงพ่อยงยุทธถ่ายทอดโดยท่านอาจารย์เบิ้มนะคะ
ครับผม
พี่ช่วยแชร์ประสบการณ์นิดนึงก่อนฝึกหลังฝึกเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อครับผม
ก่อนที่พี่เข้ามาที่นี่พี่ไปฝึกอะไรคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครั้งหนึ่งครับผมชลิต บำรุงกิจนะครับ ก่อนที่จะมาฝึก วิชามโนสัมผัสที่วัดเขาไม้แดง ก็ไม่เคย ฝึกอะไรมาเลย
ค่ะ
แล้วก็ไม่เคย ที่เรียกว่าฝึกเป็นกิจจลักษณะหรือไปเรียนรู้อะไรมาเลย ก็เพียงแค่ตอนบวชพระมาครั้งหนึ่ง
ค่ะ
บวชเณรครั้งหนึ่ง แล้วก็ ฝึกแล้วก็เรียนตามที่ตอนบวชเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็มา ฝึกวิชามโนสัมผัสก็จาก การชักชวนของภรรยา
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนๆที่มาฝึกก่อน
ค่ะ
ก็น่าจะ ประมาณสัก 2-3 ปีถึงจะเริ่มมาฝึกนะครับ ก็เริ่มมาฝึกที่วัดเขาไม้แดงก็ประมาณปี
ค่ะ
60 นะครับ แล้วก็ฝึกตาม หลักสูตรที่ทางคณะคนจิตว่างกำหนดไว้
ค่ะ
หลักสูตร1หลักสูตร2จนกระทั่งหลักสูตร3นะครับ ช่วงในระหว่างฝึก มันก็จะทำให้เรา ยังไงเดีย รู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยหรือว่าจิตใจเราเนี่ย เปลี่ยน
ค่ะ
ถามว่าเปลี่ยนยังไงมันค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆจากหนึ่งอารมณ์ร้อน
ค่ะ
เห็นอะไรเราก็เอามาเป็นอารมณ์หมด
ค่ะ
ครอบครัวที่บ้าน ลูก เวลา เหมือนทำอะไรที่ไม่เข้าตา
ค่ะ
เราก็จะมีอารมณ์คุกรุ่นอยู่ข้างในอาจจะแสดงออกบ้างไม่แสดงออกบ้าง
ค่ะ
แต่หลังจากมาฝึกเรื่อยๆอาการ หรืออารมณ์พวกนี้ มันจะค่อยๆหายไป นะครับ แล้วก็ พอมารู้ตัวเอง ไม่ว่าสิ่งอะไรที่มากระทบเราเนี่ย มันก็จะทำให้เรา ไม่เขาเรียกอะไรเดียไม่ไปตามอารมณ์นั้นไม่เอาอารมณ์นั้นเข้ามาอยู่ใน เป็นของเราแล้วก็ปรุงไปตามเหตุการณ์ นะครับ
แล้วมีปัญหาอุปสรรคไหมคะในการฝึก
ปัญหาอุปสรรค
หมายถึงว่ามีท้อไหมคะว่าฝึกแล้วจะได้อะไรไหมมีตั้งเป้าประมาณจุดมุ่งหมายไหมคะว่าฝึกแล้วจะต้องได้อะไรอะค่ะ
ก็ช่วงแรกๆก็มีเป้าหมายว่าฝึกแล้วมันจะต้องเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้
ค่ะ
แต่หลังจากฝึกมาเรื่อยๆมาฝึกจริงๆ มันไม่มีอะไรเลย แล้วก็มารู้ตอนหลังว่า ไอ้ที่เราฝึกมาเนี่ย เราเสียออกไป เสียอารมณ์ร้อนออกไป
ค่ะ
เสีย ตัวตนตัวกูของกูที่ท่านพุทธทาสเปรียบเทียบไว้
ค่ะ
ออกไป นะครับแล้วก็ เราไม่ เอาจิตใจหรือจิตเราเนี่ยไป กับสิ่งแวดล้อมที่มากระตุ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ มีความรู้สึกว่าเราว่างเราโปร่งเราสบาย ครับ
แล้ว ประโยชน์ในการใช้ในชีวิตประจำวัน พี่เล็งเห็นประโยชน์ตรงนี้ยังไงคะกับวิชานี้
ครอบครัวมีความสุข
ค่ะ
คือมันอาจจะไม่ได้ เห็นเด่นชัดแต่เราก็มันไม่มีเรื่องที่เราต้องมากังวล แล้วก็ตัวเอง ก็มองเหมือนว่าไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
ที่เข้ามารบกวนในจิตใจเรา
ค่ะ
คือเห็นทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ ไม่ตามเหตุการณ์ออกไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่มากนะคะที่แบ่งปันสิ่งดีๆให้นะคะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ